ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของคด ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่องคตไม้กาหลง คตไม้กาหลงนั้นเป็นของกายสิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์เกรียงไกร ใน100 ถึง 1000ปีจึงจะเกิดขึ้นมีสักต้นหนึ่งเกิดอยู่ในป่าที่เป็นดินแดนอาถรรพ์ลี้ลับ ยากที่คนธรรมดาจะเข้าไปถึง หรือพบเห็นได้โดยง่ายปกติแล้วต้นกาหลงชนิดนี้จะมีนกกามาเกาะ แล้วเหมือนต้องมนต์สะกดจนไม่ยอมจากไป หรือลืมเรื่องราวในอดีตลืมลูกลืมคู่ของมัน ไม่เป็นอันกินอันนอนแม้กระทั่งอาหารก็ไม่ยอมออกไปหากินคงหลงไหลในมนต์เสน่ห์เกาะอยู่ตามกิ่งไม้ นั้นจนกระทั่งตายอยู่บนกิ่งกาหลงนั่นเอง บุรพาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่าเป็นต้นไม้ที่มี เทพธิดาแห่งสวงสวรรค์ลงมาจุติดูแลรักษาเพื่อรอผู้มีบุญบารมีนำไปทำประโยชน์เพื่อสืบทอดพระศาสนาต่อไป แต่หากว่าเมื่อถึงเวลาที่เทพธิดาจะต้องกลับขึ้นไปยังสวงสวรรค์แล้วและยังไม่มีผู้มีบุญวาสนาอันควร ก็จะอธิษฐานให้ต้นกาหลงนั้น ยืนต้นตายพลาย และกลายเป็นหินซึ่งโบราณอาจารย์ท่านเรียกคตไม้กาหลงรังนั่นเอง ส่วนผู้ที่สามารถพบเจอได้นั้นมักจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจฝักใฝ่ในด้านพระพุทธศาสนา มีศีลมีสัตย์และมีวิชาอาคมขลัง เนื่องด้วยบริเวณนั้นจะเต็มไปด้วยบริวารของธิดาเทพเฝ้ารักษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นอสรพิษร้ายและภูตผีพายต่างๆซึ่งหากบุญบารมีไม่ถึงจริงๆแล้วมักจะเอาชีวิตไปเซ่นสังเวยในป่าอาถรรพ์แห่งนั้นโดยไม่มีโอกาสรอดชีวิตกลับมา ได้อีกเลย อานุภาพของคตกาหลงนั้นจัดอยู่ในชั้นสุดยอดทางมหาเสน่ห์มหาลักษณ์มหาหลงจังงังโชคลาภ แคล้วคลาดกันภัย หากใครได้ครอบครองเป็นเจ้าของท่านว่าเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาเป็นที่รักเสน่หาแก่คนรอบข้าง อีกทั้งยังทำมาหากินคล่องตัวดีนัก เจริญรุ่งเรืองมีความมีโชคมีลาภสมหวังทุกประการนักแล และนี่ก็เป็นความ เชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วเรื่องคตเองก็เป็นสิ่งหายากจริงๆ ท่านใดมีไว้ก็ควรจะบูชาให้ดี และจะส่งผลในเรื่องความเจริญก้าวหน้าให้แก่ท่านทุกด้าน ไม่ว่าจะด้านเมตตามหานิยม เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป สำหรับวันนี้เรื่องเล่าของ Tee Review ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง สวัสดีครับ